อีกหนึ่งแหล่งสะสมของเชื้อโรคต่างๆภายในบ้าน คงหนีไม่พ้นเครื่องดูดฝุ่น เนื่องจากการใช้งานของเครื่องดูดฝุ่นนั้น ถูกใช้งานอยู่เป็นประจำ หรือเรียกว่าทุกวี่ทุกวันก็ว่าได้ จึงทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองและเชื้อโรคต่างๆมากมาย ซึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือ การเกิดกลิ่นเหม็นอับ วันนี้ค่ะเราจะขอแนะนำวิธีการทำความสะอาดเครื่องทำความสะอาดอเนกประสงค์ภายในบ้านอย่างเครื่องดูดฝุ่นกันค่ะ เริ่มจากการทำความสะอาดภายนอกของเครื่องดูดฝุ่นกันก่อน โดยการนำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ มาเช็ดถูรอบๆตัวเครื่องดูดฝุ่นให้สะอาด และควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันเครื่องในการทำความสะอาดนะคะ เนื่องจากน้ำมันเครื่องและแอลกอฮอล์อาจทำปฏิกิริยากับตัวเครื่องจนเกิดความเสียหายนั่นเอง ต่อมาเป็นการทำความสะอาดถุงหรือกล่องเก็บฝุ่น ซึ่งปัจจุบันสามารถแบ่งได้เป็นสองลักษณะก็คือ แบบถอดทำความสะอาดได้ กับแบบถอดเปลี่ยนอันใหม่ ซึ่งแบบถอดเปลี่ยนใหม่นั้นสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่สำหรับแบบแรกที่ต้องถอดนำมาทำความสะอาดนั้น คุณผู้ชมไม่ควรรอให้ฝุ่นละอองต่างๆเต็มถุงก่อน เพราะถ้ามีฝุ่นมากหรือเต็มแล้ว จะทำให้มอเตอร์ภายในเครื่องดูดฝุ่นนั้นทำงานหนักจนเกินไป ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานค่ะ การทำความสะอาดถุงเก็บฝุ่นนั้นมีวิธีง่ายๆ โดยการถอดมาซักด้วยน้ำอุ่น และตากให้แห้ง ก่อนจะนำมาใช้อีกรอบค่ะ
สีเบเยอร์คูล สีบ้านเย็นเน้นเซรามิก